คลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งแปลกๆในประเทศจีนที่โมเอกพูดไปใช่ไหมครับพูดไปซะยาวเลยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่ดีละกันที่จากประสบการณ์ของโมเอกนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นข้อดีของประเทศจีนที่โมเอก list มาทั้งหมด10ข้อนะครับมีอะไรบ้างลองไปดูกันเลยครับ ข้อแรกนะครับก็คือบ้านเมืองของประเทศจีนนั้นนะครับสะอาดมากนะครับเป็นระเบียบมากนะครับถนนหนทางต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งเป็นเมืองเล็กๆนะครับอย่างที่หมอเอกเกริ่นไปคลิปที่แล้วนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยหมอเอกมาทั้งหมด2เมืองนะครับก็คือเมืองคุนหมิงกับเมืองที่ชื่อว่าฉูจิ้งนะครับเป็นเมืองที่ไม่ได้ไกลกันมากนะครับขับรถยนต์ไปประมาณ 1-2 ชั่วโมงจากคุนหมิงไปที่ฉูจิ้งนะครับเป็นเมืองเล็กๆนะครับไม่ได้เป็นเมืองใหญ่เท่ากับคุนหมิงแต่ความเจริญถนนหนทางนะครับสะอาดมากนะครับฟุตบาทสะอาดมากนะครับ อากาศดีนะครับอันนี้คือสิ่งที่โมเอกเห็นได้ชัดเลยว่าบ้านเมืองเขาสะอาดจริงๆเป็นระเบียบจริงๆคนไม่ค่อยกล้าทำผิดกฎหมายนะครับเพราะว่ากฎหมายที่นี่แรงอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ด้วยอะไรเงี้ยครับทุกอย่างก็ถูกปกครองให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นวินัยอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ข้อ2ก็คืออากาศดี นะครับอากาศดีนี่คือต้องยอมรับจริงๆว่าอากาศดีจริงๆนะครับอากาศถ้าเป็นในช่วงหน้าร้อนนะครับหน้าร้อนเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ25องศาเซลเซียสซึ่งก็เหมือนเปิดแอร์อยู่เมืองไทยถูกไหมครับ เหมือนเปิดแอร์ชิลๆกำลังอากาศกำลังแบบสบายๆอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าในช่วงหน้าหนาวก็จะหนาวหน่อยนะครับในช่วงหน้าหนาวเนี่ยอุณหภูมินะครับก็จะเฉลี่ยนะครับในเฉลี่ยนะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-8 องศาเซลเซียสนะครับแต่มันก็ไม่ได้หนาวมากไม่หนาวมากเท่ากับขั้วโลกเหนือไม่หนาวมากเท่ากับรัสเซียหรือว่า ฮาร์บินเนี่ย อุณหภูมิติดลบ30ติดลบ40แบบนี้ไปเลยครับแต่ที่นี่มันก็ยังอุณหภูมิแบบยังพอใช้ชีวิตได้ไม่ได้หนาวเกินจนเหมือนแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยครับอันนี้คือข้อดีนะครับอุณหภูมิอากาศดีทั้งปีเลยนะครับเขาบอกว่าคุนหมิงเนี่ยเขา พูดว่านะครับเป็นเมืองที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศจีนนะครับอันนี้คือที่คนจีนเขายกย่องให้แบบนี้เลยนะครับ อย่างที่3ครับ อาหารนะครับอาหารส่วนใหญ่เนี่ยหมอเอกมองว่าค่อนข้างดีต่อสุขภาพมากๆนะครับอาหารไม่ได้หวานเกินไปไม่ได้เค็มเกินไปไม่ได้เผ็ดเกินไปไม่ได้เปรี้ยวเกินไปนะครับจะมีข้อเสียอย่างเดียวคือค่อนข้างติดมันนะครับด้วยความที่เราไม่ได้กินอาหารที่มันโดดแบบว่ารสชาติที่มันโดดเกินไป too strong เกินไปอะไรเงี้ยครับมันก็จะดีต่อสุขภาพนะครับดีต่อระบบทางเดินอาหารของเรานะครับ ข้อที่ 4 ครับ สังคมที่นี่เป็นสังคมไร้เงินสดจริงๆนะครับ แม้แต่พวกร้านขายผักข้างทาง ร้านขายปิ้งย่างข้างทางนะครับ1หยวนนะครับเท่ากับ 5 บาทเนี่ยโดยประมาณนะครับ คุณก็สามารถที่จะสแกนจ่ายได้เลยนะครับนี่คือข้อดีนะครับก็คุณไม่ต้องพกเงินสดอะไรใดๆนะครับ คุณแค่มี WeChat มี Alipay นะครับคุณก็สามารถที่จะสแกนจ่ายได้เลย อันนี้คือข้อดีข้อหนึ่งนะครับ ข้อ 5 นะครับ ในเรื่องของ public transportation หรือว่าในเรื่องของการขนส่งที่เป็นสาธารณะโมเอกมองว่าดีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเทียบกับประเทศไทยกรุงเทพนะครับ รถเมล์ที่ประเทศไทยราคาไม่แพงก็จริง แต่ว่าหนึ่งนะครับ นั่งแล้วรู้สึกวุ่นวายใจ นั่งแล้วรู้สึกเหนื่อยนะครับ กว่าจะไปถึงนะครับ รถเมล์ไม่ตรงเวลานะครับ แล้วก็ต้องมีกระเป๋ารถเมล์อยู่นะครับ แต่ที่นี่ไม่มีกระเป๋ารถเมล์นะครับ ก็จะเหมือนประเทศหลาย ๆ ประเทศต่างประเทศนะครับ ที่ไม่มีกระเป๋ารถเมล์คุณก็แค่สแกนจ่ายตรงที่ขึ้น หรือว่าคุณก็ใช้เงินสดเนี่ยหย่อนเข้าไปมันจะมีช่องเล็กๆครับหย่อนเข้าไปตรงช่องตรงทางขึ้นของรถเมล์นะครับ คุณก็จ่ายได้เลยนะครับ รถเมล์ที่นี่ก็ค่อนข้างตรงเวลานะครับ แล้วก็รถเมล์ก็สามารถที่จะวิ่งครอบคลุมไปได้ทั่วเมืองนะครับ แล้วก็รถเมล์ราคาไม่แพงนะครับ รถเมล์เนี่ยก็จะเหมาเหมาเลยนะครับ เหมาตลอดระยะทางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 หยวนถึง 3 หยวนแล้วแต่สายนะครับ พูดง่ายๆก็คือ 10 บาทถึง 15 บาท คุณจะนั่งไปเถอะ10 10 10 สถานีอะไรเงี้ยครับ คุณก็จ่ายแค่ 10 บาท จ่ายแค่ 15 บาทนะครับ ซึ่งนี้เป็นข้อดี แล้วก็รถมันด้วยความที่ที่นี่รถมันไม่ติดอะครับ พอรถมันไม่ติดปุ๊บเนี่ย รถเมล์มันก็วิ่ง flow flow ไปเรื่อยๆนะครับ เวลาคนที่ใช้บริการเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเออ มันไม่ได้เหนื่อยเกินไปประมาณนี้ในการที่จะนั่งรถเมล์นะครับ แล้วก็ราคาถูกด้วยอากาศดีด้วย อันนี้คือข้อดีนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือ subway หรือว่าคนอังกฤษเรียกว่า underground นะครับ underground หรือว่า subway ที่คนอเมริกันเรียกเนี่ยอันเนี้ยราคาจะเริ่มต้นที่ถูกมาก ต้องบอกว่าเริ่มต้นที่ 1 หยวนก็คือ 5 บาทนะครับ ถูกมากๆนะครับ subway ที่เมืองจีนหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินที่เมืองจีนเนี่ยที่คุนหมิงนะครับ ต้องบอกว่าที่คุนหมิงนะครับ ราคาถูกมาก โมเอกจำได้ว่าโมเอกนั่งไปทั้งหมดประมาณ 22 สถานีอะครับ จากสถานีหนึ่งไปสู่อีกสถานีหนึ่ง 22 สถานีนะครับ ให้เดาครับว่าตีเป็นเงินไทยกี่บาท ตีเป็นเงินไทยแค่ 30 บาทนะครับ 30 บาทนะครับ คือถูกมาก นั่นก็คือ 6 หยวนนั่นเองนะครับโมเอกอึ้งเลยว่าเฮ้ย ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ย ถ้าเป็นนั่งรถไฟฟ้าที่ไทยที่กรุงเทพเนี่ย จะกี่บาทไม่ได้นั่งตั้ง 22 สถานี 60 บาท 50 บาทไหม หรือว่าแพงกว่านั้น ใครรู้ก็รบกวนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ แล้วก็ข้อที่ 6 นะครับ ที่นี่คือรถไม่ติดนะครับทั้งที่เป็นเมืองใหญ่ คุนหมิงเนี่ยเป็นเมืองนะครับ เป็นเมืองที่ ใหญ่มากนะครับ คุนหมิงเนี่ยเขาจะใหญ่ถ้าเทียบอะหมอเอกคิดว่าใหญ่พอๆกับกรุงเทพเลยความเจริญนะครับ แต่รถไม่ติด นะครับรถไม่ติดการจราจรดีรถเยอะไหมเยอะครับรถเยอะแต่รถไม่ติดคือ ติดไฟแดงเฉยๆครับแต่มันไม่ติดยาวแบบกรุงเทพแบบเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยไม่ได้ขนาดนั้นนะครับนี่คือข้อดีเลยว่า มันมีหลายเมือง ในโลกนี้นะครับที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับเป็นประเทศที่ก้าวหน้าไปกว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองหลวงเหมือนกันนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆจริงๆแต่ว่ารถไม่ติดแสดงว่าการจัดการของรัฐบาลคือดีมาก นะครับ อย่างเช่น กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะครับรถก็ไม่ติดทั้งๆที่เป็นเมืองที่ใหญ่และเจริญมาก กรุงไทเปนะครับประเทศไต้หวันอันนี้ก็เป็นเมืองที่ใหญ่และเจริญมากแต่รถก็ไม่ติดรถโฟลว์ตลอดเลยซึ่งอันนี้คือถือว่าเป็นข้อดี นะครับ ข้อที่7นะครับ ค่าครองชีพโดยรวมเนี่ยไม่แพงเลย นะครับไม่แพงเลยนะครับพอๆกับไทยด้วยซ้ำนะครับค่าที่พักโรงแรมที่หมอเอกมาพักเนี่ยห้องดีมากนะครับต้องบอกห้องดีมากนะครับรวมอาหารเช้าด้วยอยู่ค่อนข้างกลางเมืองด้วยอยู่ติดรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้าเดินไปสักประมาณ5นาทีก็ถึงรถไฟฟ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจากโรงแรมไปนะครับจากห้องหมอเอกเลยเนี่ยหมอเอกลองจับระยะทางไปเดินไปอ่ะ ประมาณสัก5นาทีอะไรเงี้ยครับก็ถึงสถานีรถไฟฟ้าละมี2สถานีที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับก็ ค่าที่พักเนี่ย 1,300 บาท นะครับถูกมากถูกมากจริงๆนะครับ แล้วก็ค่าที่พักที่เป็นค่าเช่าที่นี่ก็ไม่ได้แพงหลักพันยังหลักพันเหมือนกันพอๆกับที่กรุงเทพเลย ค่าห้องที่เป็นคอนโดนะครับที่หมอเอกไปสำรวจมาเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าบาทก็มีนะครับล้านกว่าบาท2ล้านกว่าบาทก็มีราคาพอๆกรุงเทพเลยนะครับค่าของกินนะครับพอๆกับไทยนะครับเหมือนอยู่กรุงเทพอะครับพูดง่ายๆคือค่าครองชีพที่นี่เหมือนอยู่กรุงเทพพอๆกับไทยเลยอันนี้คือข้อดีนะครับแล้วก็ข้อ8ก็คือราคารถยนต์ถูกมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Tesla นะครับ BMW นะครับ Porsche นะครับBenz นะครับ Audi อะไรต่างๆเนี่ยมันถูก ถามเพื่อนคนจีนว่าทำไมมันถูกเพราะว่าเขาบอกว่ามันผลิตที่นี่ไงโรงงานมันอยู่ที่เซี่ยงไฮ้หรือว่าช่างไห่นะครับ โรงงานอยู่ที่นี่นะครับมันก็เลยถูกนั่นเองนะครับอย่างรถเบนซ์เนี่ยสมมติว่าถ้าเราซื้อที่ไทยเนี่ยนะครับเราอยู่ที่อย่างรุ่นเริ่ม BM เงี้ย BM X1 อะไรเงี้ยเราซื้อที่ไทยนะอยู่ประมาณน่าจะ1.9 ล้าน 2 ล้านอันนี้คือราคาเริ่มต้นแต่ที่นี่อ่ะจะราคาประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านอะไรเงี้ยครับคือถูกกว่าเยอะครับคือถูกกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ข้อที่9ก็คือเมย์มีความรู้สึกว่าที่นี่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ ด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ด้วยอะครับ ความปลอดภัยก็เลยอย่างที่เคยเกริ่นไปคลิปก่อนหน้านี้อะครับว่าคือที่เนี่ยเขาให้ความสำคัญนะครับกับ security นะครับ security นะครับหรือความปลอดภัยนะครับมากกว่าเรื่องส่วนตัวมากกว่าเรื่องของ personal information อะไรเงี้ยครับคือเขาให้ความสำคัญมากกว่าตรงนั้น ทีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่ามีความปลอดภัยถึงแม้ว่าเดินไปตรงถนนตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออมันไม่ได้น่ากลัวไฟมันสว่างถนนมันดีอะไรเงี้ยคือความปลอดภัยมันรู้สึกว่ามันเดินในเมืองแล้วมันไม่ได้รู้สึกอันตรายอะไรเงี้ยครับมันมีความรู้สึกว่าที่นี่มันมีความปลอดภัยในประเทศจีนอะไรเงี้ยครับนี่ข้อที่9นะครับ ข้อที่10ครับข้อสุดท้ายอันนี้คือหมอเอกในส่วนตัวของหมอเอกนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวต้องบอกก่อนหมอเอกมองว่าหมอเอกอินกับเรื่องของการที่ คนเนี่ยควรที่ต้องพึ่งพาตัวเองช่วยเหลือตัวเองนะครับหมอเอกก็เลยมีความรู้สึกว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่พึ่งพาตัวเองค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ไม่ค่อยพึ่งพาคนอื่นเพราะว่าตัวเองอ่ะผลิตทุกอย่างเป็นของประเทศตัวเองหมดแล้วเงี้ยครับรถไฟก็เป็นของตัวเองรถไฟฟ้าของตัวเองห้างของตัวเองแบรนด์ต่างๆเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆรถยนต์นะครับที่ดินอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยครับเป็นของตัวเองหมดเลยเพราะฉะนั้นหมายว่านี่เป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยนะครับคือมองว่าประเทศจีนเขาพึ่งพาตัวเองได้ดีอย่างเงี้ยครับการพึ่งพาตัวเองได้ดีก็เป็นข้อดีครับมันก็สามารถที่จะทำให้เราอ่ะแข็งแกร่งแล้วก็ไม่ต้องไป lean on คือไม่ต้องไปพึ่งใครอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือดูแลตัวเองได้นะครับอยู่ในสังคมได้โดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่หมอเอกมองแบบนี้นะครับยังไงก็สำหรับ10ข้อของข้อดีของคุนหมิงประเทศจีนนะครับหรือภาษาจีนเขาจะเรียกว่าคุนหมิงชื่อ นะครับ หยุนหนานเฉิงนะครับคุนหมิงชื่อหยุนหนานเฉิงนะครับนั่น จงกัวนะครับนั่นก็คือ เมืองคุนหมิงนะครับมณฑลยูนนานประเทศจีนนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย